สวัสดีครับมาพบกับพวกเราเช่นเคยนะครับช่องพลายแบงค์ แบงค์สวัสดีครับ ครับที่สวยสิครับที่สวย ครับยังไงครับสวัสดีครับ มาดูพี่สาวป้อนอาหารนะครับ พี่สาวแบงค์ป้อนอาหารแล้วมา ดูครับ มีเจ้าเสือมันคอยเป็นเพื่อนด้วยโอ้ยเบิ่งผลนะครับ เด็กๆป้อนอาหารช้างนะครับ สวัสดีสวยจังนะ ดูอย่าเห่ากันอย่าเห่ากัน อย่าเห่ากันลูก วันนี้น้องบีมเหมานะครับวันนี้ น้องบีมเหมาหมดเลยนะครับวันนี้โอ้โห4ตะกร้านะครับเหมาเกลี้ยงเลยนะครับ
อ้อยค้าง3 วันแล้วยัง
อ๋อ
อ้อยแดงหมดแล้ว
อ้อยแดงหมดแล้วนะครับปล่อยไว้นานไม่ได้ครับให้พี่แบงค์กินให้หมดเลยนะครับ
คนมาซื้ออ้อยให้แบงค์เลย
โอ้ดู กินคนเดียวเลยนะครับไป อยู่คนเดียวเดียวโดด อยู่กับเจ้าเสือนะครับดูให้กำลังใจดู ครับ แม่ก็ยืนห่างๆนะครับดูลูกสาวป้อน จะได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับผมป้อนให้หมดเลยนะครับมีเท่าไหร่ป้อนให้หมด ดูครับ หมดทุกอย่างเลยนะครับวันนี้
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนเลยนะคะ
ช่วงนี้ ครับแม่ขวัญว่าช่วงนี้ไม่มีคนนะครับ เงียบสงัดครับ เงียบสงบนะครับดีนะครับ เงียบบ้างก็ดี
อยากพูดเยอะ
เออ เด็กป้อนชอบใจกันเลยนะครับ ดูครับ แล้วเสือก็เดินดู โอ้ยคือกินไปแต่เสียบแผลเข้ามา แม่ควานก็เดินไปเดินมาครับ มีอะไรทำนะครับทำความสะอาดเสียก็จะกลับบ้านกันนะครับไปพักผ่อนกัน อุ้ยล่วงแล้ว ดูครับ สร้างความผูกพันให้กับเขานะครับ นะครับ
ค่าแล้วตัวเอง
กินอย่างเดียวเลยครับ มีทั้งกล้วยมีทั้งอ้อยนะครับมีทั้งมันแก้ว ดูครับโอ้ สร้างความผูกพันให้เขานะครับ แบ่งกับพี่สาวครับ
แย่
สวัสดีค่ะน้องบีมสวัสดีค่ะยาง สวัสดีค่ะ ชื่อน้องบีมนะคะ อันนี้ชื่ออะไรเนี่ยชื่ออะไรเนี่ย ชื่อน้องตะวันนะคะสวัสดีค่ะยังน้องตะวันสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นะครับได้เวลาจะกลับบ้านแล้วนะครับผม
เลี้ยงหมาแล้วเขาเลี้ยงช้างแล้วก็เลี้ยงหมาต่ออีก
นะครับเลี้ยงมา <laughs> เลี้ยงน้องต่อนะครับโอ้ยน้องหมาเรานะครับ ไม่ไปไหนเลยครับอยู่กับแบ่งอยู่นี่แหละครับเมิดมือครับโอ้ย ดูครับ ดูก็ดู เสือบอกว่าอย่ามานะครับว่า กำลังกินหัวอาหารอยู่นะครับ
อาหารปลาค่ะ
กินเสร็จก็โยกต่อนะครับ เก็บของกันทีลูก เด็กๆยังป้อนน้องเขาอยู่นะครับ <laughs> จะได้กลับบาทง่ายบ่นี่ลูก
นี่แหละ
ดูครับ กินอย่างมีความสุขนะครับนอนกินเลยครับ <laughs> โอ้ยคือสบายแท้
เสียไปหาไล่แล้ว
แบ่งอยากกินน้ำ
แบงเราก็ยืนเฉยแล้วนะครับ
อยากกินน้ำเนาะ
ดูครับจะเอาอะไร จะเอาอะไร จะเอาอะไรจะเอาไม้กวาดไปทำไมนี่ลูก ไม้กวาดทำไม โอ้คันหัว กูตายแล้วไม้กวาดวัดเราหักหมดแล้วพี่น้องเอ้ยหักหมดแล้วแบงเอ้ยแบง โอ้ย เอาวางลงลงเร็ววางลงเร็ว แบง วางลงมา
มานี่
เก็บไปเร็วลูกเร็ว ดูปัดกวาดถูตัวเองดูเอาอีกแล้วโอ้ยหักหมดแล้วแบงมา เอามานี่เร็วลงมาเร็วเอาบีมไปเอาลูกเร็ว <coughs> น่ารักนะครับ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ พาน้องกลับบ้านแล้วนะครับผมแป๊บหนึ่ง ควานเล็กขึ้นนะครับควานพี่สาวขึ้นเอาขึ้นเร็ว สูง จับหัวเลยลูก
เอาไปเยอะพ่อ
ต่ำลงเดี๋ยวเอาลงก่อนลูก
ยังรู้เลยนะ
มันจะขึ้นได้ไหมวะเนี่ย
เฮ้ย อยู่ไหนวะ
เอา ดูครับควานเล็กขึ้นแล้วครับ เอาเดี๋ยวลูก แบ่งไงแบ่งรีบอย่างเลยพี่น้องยังไม่ขึ้นเลยนะครับ เอา ดูเขาดูกันดูเขาดูกันเขาดูกันเอา ถือขอด้วยลูก ไปแล้วครับ กลับบ้านกัน สาธุ มองไม่เห็น เงียบสงบนะครับ ดูครับ เมน เดี๋ยวมาครึ่งทางนะครับ มา <laughs> เคยได้กินนมครับ <laughs> แวะกินนม กินนมร้านกาแฟครับ เดินยังไงเนี่ยมา อันนี้ก็เดินตามมาเร็ว มาเกาะมาลูก เกาะออกมา ดูครับจะเอาไปเขาคอกได้ป่ะครับนี่ ดูแวะตลอดทางเลยอะไรเนี่ย ควานขี่ยังไงเนี่ยแวะตลอดทางเลยนี่ฮะ ดูครับควานเล็กสั่งครับ เจ้าอะไร <laughs> ดูเดิน แวะสุดทางเลยครับ แวะจะเอาอะไรเนี่ยลูกฮะ ขี่นะครับ เดินมา เกาะมา นั่นละ มาเด็กเร็ว กำลังฝึกอยู่ครับ <laughs> พาพี่ไปถึงบ้านไหมเนี่ย โอ้ยเนาะ นี่ครับ ถึงที่นอนแล้ว ยืนกินหญ้าก่อนไหมเนี่ย ว่าแล้วก็พากินหญ้าก่อนนะครับ ก่อนจะเข้านอนนะครับพากินหญ้าก่อน
ทำหมูน้ำ
อากาศตอนเย็นๆนะครับ บริเวณก็เริ่มแฉะหน่อยนะครับฝนตกเมื่อวานครับ กินอย่างเดียวเราเอา กินจนไม่มีที่จะยุบแล้วนะครับ ถอยมาแบงมา ไปไหนนะเฮ้ยมา เลยมา คิดดิมาลูกไป เขาคอกเลยไป ควานเล็กเราพาเดินเข้าคอกแล้วนะครับ เฮ้ย เบนมา เข้าเร็วมาถอยถอยมาถอยมาเข้าเลย กระดิกเข้าไปเฮ้ย เขาเฮือนแล้ว เขาเฮือนแล้วครับเขาเฮือนก่อน เอ้นี่ เสือกำลังกินนมอยู่นะครับ เสือ แก้วกำลังกินนมอยู่นะครับวันนี้ ดูนี่ทำน้ำลายเยอะมาเลย
อุ้ยบ่ได้บ่ได้
นอนลง บอกให้นอนลงดิลูกนอนลงดีๆลูกนอนลง พาควานนอนลงนะครับอึ๊บอึ๊บ ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณน้องหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ โอ้ยควานดูนอนลง จะนอนเลยเหรอ โอ้ยเหนื่อย โอ้ยเดินไกลเหนื่อยเหรอนอนเลย โอ้ยเหนื่อยโอ้ยเหนื่อย เหนื่อยซะเหลือเกินเนาะแบง มา ลุกขึ้นลูกเร็วลูกเล่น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 อีกแล้วเล่นอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยเนาะ บ๊ายบายยังแบงค์บ๊ายบายยัง โอ้ยเหนื่อยอีกแล้ว โอ้ย เฮ็ดจะได้บัตรนี่ เมื่อยแห้งแต่ลูกโอ้ยเนาะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ช่องพลายแบงค์ด้วยนะครับ สวัสดีครับแบงค์นอนก่อนแล้วเหนื่อย